เนาะ
โดย
ค่ำเฮามากินอยู่เฮือนน่ะเด้เนาะสองคาบ
ยามเช้าก็มีแต่แม่นึ่งข้าวแล้วก็ปั้นข้าวไป
ปั้นข้าวแล้วหาซื้อกับข้าวกินเนาะ
โดย
ส่วนตัวนี้ก็ไว้จ่ายค่าเทอม
โดย
เบิดเดือนนี้ก็จ่ายเพิ่นเนาะ
โดย
โดยมีประมาณนี้แหละเนาะก็คือว่าบุญเว้าแหละพี่เพิ่นว่าถ้าว่า อยู่ดีมีแฮงเนาะเพิ่นก็สิพยายาม ช่วยน้องหมวยนี่แหละ
โดย
เนาะในด้านการเรียนเด้อ การศึกษา
โดย
โธ่พี่น้องเอ้ย ตุบตุบไหวบ่นี่เนาะ คือแหงหันเก่ากะแท้เด้เนาะ บ่ได้ไปร่ำไปเรียนบ่มื้อนี้คือว่ามาสวนดินได้พี่น้องเอ้ย เนาะ ทางน้องหมวย พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีแล้วซะมื้อนี้ก็ บ่ได้เข้าไปหาฮอด บ่อนอยู่บ่อนเช่าเพิ่นเนาะ พอดีมาหาทางบ่าวพัดเนาะ สิมา อัปเดตเบิ่งเฮือนซานลานแป้นแล้วก็ถามเบิ่งค่าส่งค่าสร้าง ทางเฮือนซานของบ่าวพัดเพิ่นนี่ก่อนเนาะก็มาเห็นน้องหมวยอยู่นี่พอดีก็ สิได้มาหาทางน้องหมวยเพิ่นเลยเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุคู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อพบเจอกันอีกแล้วกับบ่าวบุญสาละวันเนาะพี่น้องเนาะเอาพบพ้อพบเจอมันอีกแล้วเนาะ มีทั้งพี่ใจดีจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ได้มอบหมายทางบ่าวบุญเนาะมาเป็นสะพานบุญให้อีกคือเก่าเนาะ พอดีมื้อนั้นเห็นทางน้องหมวย ได้ลมกับบ่าวบุญในคลิปตอนนั้นว่า ค่าใช้จ่ายไปโรงเรียนแต่ละมื้อเนาะ ถ้าว่าบ่ได้กลับมากินข้าวอยู่เรือนนี่ ต้องใช้เงินเท่าใดต่อมื้อเนาะ พอดีทางพี่ใจดีเพิ่นก็เลยหาบุญนี่ มาเป็นสะพานบุญให้เพื่อดำเนินการ ในเรื่องค่าใช้จ่าย กินข้าวกินน้ำหรือว่าการใช้จ่ายไปโรงเรียนของน้องหมวยเพิ่นเนาะจังนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะพี่เด้อขอให้พี่จงอยู่ดีมีแรง ที่ว่าได้ มอบหมายให้บ่าวบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้กับครอบครัวน้องหมวยเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เป็นใจต้นสงสารอยู่ได้พี่น้องน้องหมวยเพิ่นก็เนาะแต่ส่วนหลายก็พ่อแม่พี่น้อง FC ส่วนหลายก็บ่ค่อยสิมักเนาะบ่ค่อยมักครอบครัวนี้ปานใด อาบุญก็อ่านคอมเมนต์หลายอยู่เนาะ คอมเมนต์ก็หลายพอสมควรอยู่ ก็ เข้าใจอยู่พี่น้องเนาะก็ห้ามความคิดของพ่อแม่พี่น้องบ่ได้คือกันเนาะก็แล้วแต่พี่น้องที่พิจารณาแบบใดเนาะ ส่วนบุญก็มีหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ก็ บุญก็ปฏิเสธบ่ได้เนาะบุญก็สิเฮ็ด หน้าที่เป็นสะพานบุญต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็ไปหาทางน้องหมวยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาสวนดินตั้งแต่จักโมง มาตั้งแต่มื้อใดเนาะ คือมาอยู่พี่ใดพี่น้องเอ้ยไปหาไปชมกันพี่น้องเนาะไป โถพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีน้องหมวย มาสวนดินบ่
โดย
อ๋อมาตั้งแต่จักโมงนี่ ฮะ
4 โมง
มาตั้งแต่4 โมง
โดย
อ้าวบ่ได้ไปเรียนบ่ซะ
ตอนแลงไปเลิกมากะ เที่ยงมากะชวนแม่มา
ตาคือสิลอยแท้มื้อนี้ เมื่อยบ่
ตาลอย บ่
สวนดินแบบใดนี่น่ะคือเอาออกจากหมวยมันเกะกะนี่บ่ แบบต้อมเข้าร่วมกันนี่บ่ อนามัยเดินเฮือนเดินซานเนาะ
โดย
พอมา หดผักหดหญ้านำบ่หดเครื่องปลูกของผักนำเนาะ
โดย
<laughs> ไปตั้งแต่ เลิกมา4 โมงแล้วก็มานี่เลยบ่ เป็นในการเรียน
กะ
ดี
ดีคือเก่า
ดีคือเก่า
ลืมปึ้มอยู่ในห้อง
ห่านลืม
ล็อก
หายลืมปึ้มอยู่ในห้องซ้ำบาดนี่เนาะ เฮ็ดได้สบาดนี่
หมู่ล็อกห้อง
หมู่ล็อกห้อง
โดย
บ่เรียนการบ้านเลยบาดนี่
ปึ้ม อิหยังเกาะ พละศึกษา
โดย เอาซะเนาะ ใช้มาเฮ็ดหยังแหน่มีแหน่ปลูก แม่ก็มาบ่
โดยมา
เบิ่งๆพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งทางน้องงัวเพิ่นก่อนเนาะ นี่ทางแม่น้องงัวกะ <laughs> หดผักบ่ ใช้หัวสิไคร้โอ้โธ่
คนที่ใช่กับแม่กับลูกคนละก้อน
แม่กับลูกคนละกอ ตายบาดนี้กอไผ่อยู่ไสซะบาดนี้
ก็
บ่มีกอไผ่บ่
สบายดีเด้
สบายดีแม่นางหมวย
<laughs>
บ่าวบุญจะถาม
โดย
แต่โดนล่ะพี่น้องกันเนาะบ่าวบุญก็ มาก็ฮ้องตั้งแต่แม่นางหมวยแม่นางหมวยชื่อจริงอะชื่อแนวใด
สื่อสาวท่า
เออน่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> อยู่ในใบสำมะโนครัวสื่อสาวท่า
<laughs> ฮ้อง ชื่อสาว
สาวท่าแซงแถวเพิ่นตั้งนามสกุลให้นะ
หึ บ่แม่นสาวท่าแทงแถว
ฮะ
<laughs>
สาวท่าแท่งแถว
เห็น
คือว่าแท่งแถวบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
เขาก็บ่ฮู้มันอยู่ในใบสำมะโนครัวแม่น้องมวยโดย
ชื่อแม่นางมวยก็คือ เอื้อยท่าเนาะ
โดย
หรือว่าน้องท่าแท่งแถว
นามสกุลพ่อ
นามสกุลพ่อบ่
โดย
บัดพ่อเจ้าได้ชื่อแนวใดขออนุญาตถาม
พ่อผู้เสียบ่หรือว่าพ่อปัจจุบัน
พ่อของแม่นางมวยของน้องมวยนี่
อ๋อชื่อบ่าวหมี
บ่าวหมี
โดย ชื่อบ่าวหมี
บ่าวหมีกับนางแถว
<laughs>
นางท่าเนาะ
โดย
พากันมาอนามัยเฮือนบ่มื้อนี้น่ะ
โดย
โดย น้องเพิ่นเลิกโรงเรียนไวเราก็เลยมา
มาเก็บกวาดเนาะให้มันสะอาดสะอ้างเนาะแม่นอยู่
โดย
พอเก็บถูกแล้วเนาะกี้ปูนยางมาเกือบ เลือดออกซ้ำซะเลือดตีนเมื่อกี้นี่
โดย
ไม้มันซี้เด้หากไม้มันซี้มาเราเตะ
โดย
แล้วเราบ่เห็นน่ะเนาะ
โดย
พากันกินข้าวกินน้ำกับหยังเด้มื้อแลงนี่เนาะ
มือ
โอ้
บ่ฮู้
บ่มีแนวเลย
มีแต่แนวบ่มีแนว
ป่นมะเขือ
คั่วมะเขือ
มะเขือจ้ำแจ่ว
คือเก่า
วานนี้ก็มะเขือ
อืม มะเขือมาแต่ไส
มะเขือซื้อตั้งแต่มื้อไปก้นมัน
อืม
ซื้อมาไว้10,000ก็ได้บักหลาย
โดย อันนี้นะพี่น้องเอ้ยที่ไปที่มาของทีม งานแม่น้องหมวย เนาะบัดว่าลูกทีมผัด มีเฮือนมีชานเบิดแหละบาดนี้
โดย
บัดแม่ทีมผัดยังบ่มีเนาะ
มันก็
ยังบ่ได้ละโครงหลังคาซ้ำนี่เนาะ
เป็นบุญวาสนาของเพิ่นโดย เรามีส่ำนี้เราก็ภูมิใจสิ่งที่เรามีแล้ว
โดย
ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าสาธุบุญคุณพ่อแม่แล้วล่ะบุญเอ้ย
โดย
เราก็ภูมิใจ
ตะกี้ก็แม่น้องหมวยจวดกว่าหมู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะตามเบิ่งใน
โดย
YouTube เนาะแต่ละช่องเขามาถ่ายแล้วก็ มอบทรงมอบเสาเสาก็ได้ก่อนหมู่อีกเนาะ
โดย
ดินก็ได้ก่อนหมู่อีกบ่
ได้นำหลังบ่พัด
น้องพัดเนาะแม่นเนาะ
โดย
แต่ว่าอยู่ในระหว่างกลางบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสี่กระดูกกระเดอยู่บาดนี้ ทางข้างก็อ้อมข้างก็มีเฮือนแหละ อันนี้บ่พัดก็จวดหรือบ่พัดก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ผู้
ก็ดีใจ
มาแห้งแซงโค้งเลยอันนี้
แม่นดีใจนำเพิ่น เพิ่นได้ไวก็ดีใจนำเพิ่น
โดย เนาะโอ้สิปุบปับประมาณนี้
เราก็ แม่นเราก็ภูมิใจสิ่งที่เรามีเราเป็น
โดย
โดย
ก็ดีแล้วมีดินของตัวเองก็ดีแล้วเนาะ
โดย สำคัญก็คือว่ามีดินเป็นเสาหลัก
บาง แม่น
ถ้าว่าเพิ่นไล่หนีมื้อใดแล้วเราก็มาปลูกตูบอยู่ก็ได้เรามีน้ำมีดินแล้ว
แม่น
โดย
ส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
ส่ำนี้ก็ถือว่าดีใจหลาย
โดย
ส่ำนี้ก็ขอบคุณทั้งพ่อทั้งแม่ผู้ซื้อดินให้แล้วก็พ่อแม่ผู้ตั้งเสาเทคานให้แล้วบุญเอ้ยส่ำนี้ก็ถือว่าดีอกดีใจหลายแล้วโดย
โดย โดย <laughs> โอ้ยเนาะ ใช้น้องหมวยเด้จ้ะตั้งมีแต่ตั้งใจเรียนอย่างเดียวเนาะ
โดย
คือว่ามื้อนั้นบ่าวบุญถามว่า ไปกินข้าวแต่ละมื้อน่ะมื้อเท่าใดเกาะ
10,000
10,000
บางมื้อก็แม่มีเงินแม่ก็ให้มื้อ20มื้อ 15
ถ้าว่ามื้อได้มื้อ20,000นี่ได้กลับมากินข้าวเรือนบ่ตอนเที่ยง
คันมื้อ20,000ก็ บ่กลับก็ได้
ถ้ามื้อ10,000นี่กินตอนเช้าเนาะ ตอนเที่ยงต้องมากินข้าวเรือนเนาะ
โดย โดย
อ๋อแต่ปัจจุบันเด้แบบว่าเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ่มาเรือนมาซานนี่เวลาไปเรียนแล้วตอนเที่ยงมาบ่
โดย
มา
อ๋อ
ปัจจุบันก็คือเงินก็เราใช้น้ำมันรถ20,000เนาะสมมุติว่า20,000เรากลับไปกลับมารับลูกบัดตอนแลงเราก็ได้ใช้อีก20,000
อะฮะ โดย
20,000ก็ฮอดมื้ออื่นตอนเที่ยงบัดตอนแลงอีกเราก็ได้ใช้อีก แล้วก็ให้น้องหมวยตอนเช้าก็10,000เทื่อตอนแลงก็10,000ก็เป็น20
โดยบัดสมมุติว่า แบบว่าไปเรียนแล้วบ่มาตอนเที่ยงนี่ได้บ่ต้องใช้เงินเท่าใด ซื้อกินอยู่โรงเรียนน่ะน้องหมวย แบบบ่มาน่ะบ่ได้บ่ มาต้องมาบ่
แบบ คันบ่มาก็ ถ้า20,000ตอนเช้าก็สิซื้ออยู่ประมาณ7,000แต่ว่าเราตอนเที่ยงเราก็กินข้าวอยู่พู้นแม่ข้าวกล่องก็ เป็นสิกล่อง12บางเทื่อเราถือของกินไปก็ได้
อืม โดยโดยโดย แบบ คือแนวนี้เนาะคือทาง พี่ใจดีเพิ่นนี่เนาะอยู่ทางฝั่งไทยนี่ เพิ่นว่าถ้าเป็นไปได้นะ บ่อยาก เป็นไปได้บ่อยากให้เที่ยวมามีแต่ตอนแลงมาให้แม่ไปรับเนาะ
โดย
แบบอยู่ได้บ่คือว่าเรามีบ่มีนักเรียนที่ว่าบ่ได้กลับบ้านบ่
มี
มีอยู่เนาะ
โดย
อืม เพราะว่า มันเที่ยวไปเที่ยวมาไปรับลูกก็มันก็ใช้ค่าน้ำมันแหละเนาะ
โดยใช้ค่าน้ำมันเฮามาก็เฮาก็ต้องไปนั่นไปนี่แน่
อืม
อันนี้น้ำมัน20,000ก็ได้แต่สองลบก็เบิดแล้วตอนแลงก็ใช้ใหม่
อืม อืม โดยบัดนี้ค่าเทอมนี่เสียเดือนเท่าใดเกาะ ค่าเทอมเดือนละ
250,000
250,000เนาะ
โดย
อืม 250,000นี่ก็ประมาณเท่าใดเนาะ 250,000นี่ก็ ประมาณ300เกือบ400เนาะ เกือบ400พี่น้องเอ้ย รายเงิน650อืม แต่ว่ามื้อกินนี่มื้อ20,000เนาะ
โดย
มื้อ20,000ก็ถือ600,000เนาะ ต่อเดือนหนึ่งเนาะ 600,000แต่ว่ามื้อ30ก็900,000ถือมื้อละ25,000ถืออยู่750,000ประมาณนั้นเนาะ พอดีทางพี่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ทางบ่าวบุญเนาะ ว่าอยาก ช่วยทางด้านค่าเทอม เนาะ
โดย
แต่ละเดือน ของน้องหมวย
โดย
เนาะ อันนี้เพิ่นเว้าไว้เนาะแต่ละเดือน ถ้าว่า อยู่ดีมีแรงเนาะถ้าเราอยู่ดีมีแรงขอโทษถ้าว่าบ่เป็นหยังเป็นนั่นเป็นนี่ไปผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นน่ะเนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นอยู่ดีมีแรงมื้อหน้ามื้อในเพิ่นก็สิส่งน้องหมวย เรียนเนาะ
โดย
เสียค่าเทอมให้ เนาะ
โดย
อันนี้เพิ่นเว้าไว้เนาะแล้วก็ กับค่ากับข้าวกับน้ำแต่ละเดือน
โดย
สนับสนุนการศึกษา หรือว่าการข้าวกับน้ำให้น้องหมวยนี่แหละ
โดยก็สาธุ
โดย
คันพ่อแม่เพิ่นคิดอันนั้นก็แม่ก็ดีใจหลายเพราะว่า
แม่น โดย
แม่ก็บ่มีบ่บุญเด้ย
อืม
คันเพิ่นส่งเสริมลูกก็ย่อมือใส่หัวโดยแม่นมาก็ขอขอบคุณหลายๆส่ำนี้ก็ถือว่าดีใจหลายแล้ว
โดย เนาะ โดยโดย ดีใจบ่
ดีใจ
มีผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยน้องหมวยเรื่อง ค่ากับข้าวโรงเรียนเนาะว่าง่ายๆกับค่าเทอมแต่ละเดือน ขึ้นม.4 นี่ค่าเทอมก็สูงขึ้นอีกบ่ ขึ้นม.3 นี่ เจ้าอยู่ม.3 แม่นเนาะม .2 อ๋อม.3
ม. 2
ม.3 250,000ตามข้อยถามน้องมะลินะ
โดย
ม.2 ม.3 น่ะ 250,000ม.4
โดย
ขึ้นไปน่ะ 300,000บ่ประมาณ
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้เนาะ
โดย
รู้ว่า300,000โอนชื่อบ่ได้300,000หรือ350,000นี่แหละประมาณนี้
ม.4 ม.5 มันก็สิ
สูงกว่านี้อีกเนาะ
ว่าโดยสูงก็แบบหนึ่งโดยถ้าม.3
แม่น
ม.2 นี่บางเทื่อก็ยังส่ำนี้
โดย เกรดเรียนนี่บ่ให้เว้าบ่ ดีบ่
หนูขอโทษนะแต่เป็นหวัด
ฮะ
ได้อยู่
หน่อยหนึ่งอย่าปิดปาก
เสังกะผ่าน
เสียงกะผ่านได้ที่เท่าใด
โดย ได้ที่สาม
ที่สาม
โดย
โรงเรียนมีจักคนห้องเรียนเจ้ามีจักคน
มี25
โอ้ คือว่าเติบหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยเนาะ25คนในที่สามพู้ไผใส่ได้ที่หนึ่ง ตุ๊กตาบ่
ตุ๊กตาอยู่คนละห้อง มา
ดีแต่ว่าเป็นเตาถ่านเนาะ สีไปทีบตัวแทนนั่นน่ะ
มอมแมมนี่ก็ดีคือกัน <chuckles>
<laughs>
อยากให้เพิ่นเรียนสมใจเพิ่นอยากเรียนบ่มีก็เขียวแม่อยากเรียน แม่ก็จักสิเฮ็ดแนวใดบ่มี
เรียนแหล้วเนาะ
โดยอยากเรียนก็อยากเรียนแท้ว่าบุญเอ้ย
ภาษาอังกฤษเพิ่นก็สอนดีสอนตลอดทุกมื้อบ่ วันใดเพิ่นสอนภาษาอังกฤษ
น่าบ่ตอนเช้าก็ตอนแลง
ของวันหยัง
วันพฤหัส
โอ้ย
วันพฤหัส
แล้วก็วันศุกร์
ศุกร์อาทิตย์หนึ่งสอนสองเทื่อเนาะ
โดย
ภาษาอังกฤษเนาะ ก็ได้เรียนเว้าเรียนว่าอยู่บ่ในโทรศัพท์เรียนอยู่บ่พอได้เรียนอยู่บ่
ก็ได้เว้าอยู่แบบ
แบบว่าฝึกเรียนในเพิ่นมีสอนในภาษาในโทรศัพท์เนาะเพิ่นสอนก็เรียนเว้าเรียนเอาเนาะ
โดย โดย
มักเรียนอยู่บ่ภาษาอังกฤษอะ
มักอยู่ แบบเราฟังแล้วก็มันก็ม่วน บางเทื่อก็ฟังเพลงภาษาอังกฤษนอนหลับเลย
เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มามื้อนี้ว่าบุญก็มีทางพี่ใจดีนั่นแหละมื้อนี้สิมามอบเงินให้ ค่าร่ำค่าเรียน ค่าไปโรงเรียนเนาะ
โดย
ค่าเทอม 250,000แล้วก็ค่าอยู่ค่ากินไปโรงเรียน
โดย
ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องมาก็อย่าเนาะอยู่ใน โรงเรียนนำหมู่เนาะบ่มีบ่หมู่เจ้าที่สนิทแบบว่าเพิ่นบ่ได้กลับบ้านมีบ่
ก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดยมีผู้หนึ่งที่สูงส่ำน้องหมวยนี่แหละ กายหั้นก็น้อยเบิด
โดย น้อยเบิด
โดย
เพิ่นก็อยู่โรงเรียนเนาะเพิ่นบ่ได้กลับบ้านเนาะ
โดย โดย
น้อยน้อยยัง
เป็นหยังเพิ่นคือบ่กลับ
เพิ่นถือข้าวมากินโรงเรียนคุมื้อ
แม่นๆเพราะว่ามันใช้ มันเฮ็ดให้เราประหยัดขึ้นได้
โดย
เนาะเพราะว่า ถ้าว่าให้แม่มาเที่ยวรับตลอดค่าน้ำมันอีกบาดนี้เนาะ ไปส่งจั่งใดเพราะว่า ตอนเช้าไปส่งเนาะ ก็สองเที่ยวเด้
โดย
กลับไปกลับมาเนาะตอนเที่ยงอีกบัดนี้กลับไปกลับมาสี่เที่ยว
โดย
ตอนแลงอีกกลับไปกลับมาเป็นหกเที่ยวบัดนี้ หกเที่ยวเด้กลับไปกลับมาเนาะ
โดย
มันก็ใช้ค่าน้ำมันหลายอีก ก็เลยว่าอยากให้ทางประหยัดทางด้านนี้เอาเนาะเฮาก็บ่มี
โดย
เพิ่นก็เลยแนะนำให้บุญแนวนี้เนาะถ้าว่าอยู่ได้ก็ อยู่เนาะ
อยู่
เป็นหยังสิอยู่บ่ได้เนาะ
อยู่ได้
อยู่ได้อยู่เนาะ
โดย
เพราะว่าทางพี่เพิ่นว่าอยากให้เพิ่มเพราะว่าเจ้าได้มื้อละ 10,000 แล้ว
โดย
มันบ่มีเงินซื้ออยู่กินโรงเรียนแล้วก็มาเนาะ
โดย
มาหากินจุกินเจียอยู่เรือนเนาะแล้วก็มื้อไปอีกบ่
โดย
เฮาเอาประหยัดไอ้ทางด้านน้ำมันแล้วก็ มาใช้จ่ายอยู่การกินดีกว่ามันจะบ่เที่ยวไปเที่ยวมามันก็บ่เสี่ยง กับการเดินทางอีกเนาะ
โดย
โดยก็ประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวบุญสิมอบเงินให้ก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ แป๊บหนึ่งเนาะ โอเคพี่น้องเนาะบุญก็สิได้มอบเงินให้ทางน้องหมวย จำนวนเงิน 1,400 บาท เนาะ ก็ตกอยู่ โอ้หลายเติบอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ 1,100 ก็ตกอยู่ 600,000 ปลายเนาะแม่น้องหมวยเนาะ
โดย โดยไปซื่อๆได้บ่ได้ฮู้เด้
1,400 บาทคูณ 650ถืออยู่ 910,000 เนาะถืออยู่หลาย 900,000 เนาะ 900,000 ก็ ค่าเทอมก็ 250,000 ก็ยังเหลืออยู่ 600,000 ปลายเนาะ
โดย
โดย
250,000 ยังเหลืออยู่ 600,000 ปลาย ก็พอดีไว้ค่าอยู่ค่ากินเนาะ เอาง่ายๆเงิน 1,000 บาทนี่ไว้ ค่ากินข้าวอยู่โรงเรียนเนาะ
โดย
ต่อมื้อ เนาะ
โดย
ค่ำเฮามากินอยู่เรือนน่ะเด้เนาะสองคาบ
ยามเช้าก็มีแต่แม่นึ่งข้าวแล้วก็ปั้นข้าวไป
ปั้นข้าวแล้วหาซื้อกับข้าวกินเนาะ
โดย
แล้วส่วนตัวนี้ก็ไว้จ่ายค่าเทอม
โดย
เบิดเดือนนี้ก็จ่ายเพิ่นเนาะ
โดย
โดยมีประมาณนี้แหละเนาะ ก็คือว่าบุญเว้าแหละพี่เพิ่นว่าถ้าว่า อยู่ดีมีแฮงเนาะเพิ่นก็สิพยายาม ช่วยน้องหมวยนี่แหละ
โดย
เนาะในด้านการเรียนเด้อ การศึกษา
โดย
ฟังเบิ่งนำกันต่อไปเนาะว่าน้องหมวยสิได้ ถือการช่วยเหลือ ยาวนานส่ำใดเนาะก็อิงตามขึ้นอยู่กับน้องหมวยที่ตั้งใจเรียนส่ำใดเด้อ
โดย
มีแต่ หาเงินไว้จำนวนนี้เนาะ
โดย ขอบใจหลายๆเด้อ
1,400 บาท โดย ก็ให้ทางน้องหมวยเพิ่นตั้งใจเรียนเนาะ
โดย
แล้วก็ทางน้องหมวยเพิ่นขอบคุญขอบคุณทั้ง พี่ใจดีเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ออกชื่อเสียงเรียงนามเด้อมีแต่ว่าพี่ใจดีเนาะ
โดย โดย น้องหมวยก็ขอบอกขอบคุณทางพี่ใจดีอยู่ฝั่งไทยเด้อ น้องหมวยก็ขอ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยให้อยู่มั่นขวัญยืน ให้สุขภาพเข้มแข็งเดินทางปลอดภัยเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญทางด้านครอบครัวหรือว่า ให้เฮ็ดงานเฮ็ดการก็ขอให้ร่ำรวยโดยดีมีแรงน้องหมวยก็ขอให้พ่อบุญก็อยู่ดีมีแรงเช่นกันโดยที่มาเป็นสะพานบุญให้น้องหมวยน้องหมวยก็สิบ่ลืมบัวลืมคุณพ่อบุญเด้อพ่อบุญอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่ความสุขความเจริญในทางด้านครอบครัวเด้อโดยสา
โดย โดย สาธุ
ธุ
เป็นหยังว่าขอถามอันหนึ่งเป็นหยังคือว่าขอบบัวขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบบุญขอบคุณ
โดยขอบบุญขอบคุณแต่แม่พาเว้าแล้วเราก็เว้าเลย
อ้าวคือบัวคือสิว่าบัว
แม่น้องวัวอยากว่าเขา อิหยังวะ
ขอบบัวขอบคุณ
แม่พาเว้าแล้วติดเลยบัดนี้นะ
ขอบัว
โอ้ว่ามันบ่ถูกต้องขอบบุญขอบคุณ
ขอบบุญขอบคุณ
ขอบคุณขอบ
อ
เด้อโด
คุณน้องมวย
า
ยน้องหมวยเว้าผิดเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอให้อภัยน้องหมวยแหน่
โดยเนาะขอบบุญขอบคุณซะเนาะ
โดย โดยขอบบุญขอบคุณ
ขอบบัวขอบคุณนี่มันหมายความว่าจั่งใดขอบบัวเนาะ
เลย
<laughs> บัวตักน้ำนี่บ่ <laughs> โดย
เลย แม่น้องมวยก็ขอ
บุญขอบคุ
ขอบบุญขอบคุณอันผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่อยู่
ณ
โดย
ฝั่งไทยในเป็นสะพานบุญให้น้องหมวยในมื้อนี้เนาะการร่ำการเรียน ก็ขอให้อ้ายมีแต่ความสุขความเจริญเด้ออ้ายเด้อโดยเหตุการณ์งานหยังธุรกิจหยังก็ขอให้ก้าวหน้าไปเมื่อหน้าให้มีแรงให้ร่ำให้รวยมีแต่
โดย
ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจตลอดไปบ่ให้เจ็บให้ไข้ก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรง บ่าวบุญคือกันเดินทางปลอดภัยให้ร่ำให้รวยในครอบครัวเรือนชานมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจมีแต่อยู่ดีมีแรงร่ำรวยบ่ให้เจ็บให้ไข้เด้อบ่าวบุญเด้อ
โดย โดย
ที่มาเป็นสะพานบุญให้น้องหมวยในมื้อนี้ก็ขอ ขอบบัวขอบคุณหลายๆเด้อโดย
สาธุเนาะมีแต่ให้ซุมเจ้าก็ผลตอบแทนก็คือตั้งมุกตั้งใจน้องมวยก็เนาะตั้งใจเรียน
โดย
เป็นคนดีของสังคมเด้อ โดยสู้ๆต่อไปเนาะ
โดย
ไปซะบุญไปก่อนเด้อซะเด้ออยู่ดีมีแรง
โดยสบายด
โดยสบายดี โดยี ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ มอบเงินมอบคำให้ทางน้องมวยเพิ่นเรียบร้อยเพื่อเป็นทุนการศึกษาร่ำเรียนเนาะโดยจั่งใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางพี่ใจดีจากฝั่งไทย ขอบคุณมาฮอดจอดถึงมือถึง ครอบครัวน้องมวยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยจั่งใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อทางพี่ใจดีเนาะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทาง FC ทั้งเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะที่เข้ามารับชมและติดตาม เป็นกำลังใจตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องโดย